ก็คือกุ้งมังกรก็จะมีหลายไซส์
อันเนี้ยเราจะไป มีร้านนะ สั่งทำข้างในค่ะ มา
นะครับตอนนี้เรากำลังรอกุ้งมังกรอยู่นะครับก็ใส่เป็นไซส์1,800มานะครับ
แล้วก็ค่านั่งในร้านคนละ30 บาท กุ้งย่างชีสก็200ค่ะย่างเกลือ150
ค่าเข้าคนละ30 บาทนะครับ โจ รอมา10 นาทีแล้วนะครับไปกันต่อนะครับทุกคนดูกันว่าจะได้กินกี่โมงนะครับ โอเคนะทุกคนนะเราจะมาดูหน้าตาของเขากันนะครับ
อันนี้คือ
นี่
อ่ะเอาเลย
อ่ะใครกินก่อน
ตะเกียบเลยตะเกียบเลยอ่ะเตอร์
จะมี
น้ำจิ้มสั่งน้ำจิ้มเนี่ย เอาน้ำจิ้มซีฟู้ด
อื้อหือ
น้ำจิ้มซีฟู้ด เออโอเค เอา50เหรอ หรือ32ชุดก็ได้ค่ะ ค่ะ
มันมาปั๊บก็หยิบชิมเลยพ่อ
เขาเรียกเขาชีส burn ชีสเป็นกุ้ง burn ชีส
โอเค